สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดไดอารี่ของมาร เราจะเจาะลึกถึงความล้ำลึกของซาตาน คริสตจักรทั่วโลกรู้ดีว่าซาตานบิดเบือนพระคำผู้เชื่อติดกับดักโดยไม่รู้ตัวพระเยซูทรงเรียกสิ่งนี้ว่าความล้ำลึกของซาตาน ซาตานมีรูปแบบเดียวที่ใช้ได้ผลเสมอ ต้นไม้แห่งความดีและความชั่วพระเจ้าตั้งไว้เพื่อทดสอบแต่ซาตานใช้ทดลองให้ไม่เชื่อฟัง งูทองสำริดพระเจ้าทรงใช้เพื่อช่วยชีวิตแต่ซาตานบิดเบือนให้กลายเป็นรูปเคารพ เอโฟดของกิเดโอนพระเจ้าตั้งไว้เพื่อปรึกษาพระองค์แต่มารบิดเบือนให้กลายเป็นสิ่งที่คนอิสราเอลเล่นชู้ ของของพระเจ้าถูกบิดวัตถุประสงค์แล้วกลายเป็นบ่วงและรูปเคารพ ธรรมบัญญัติกำลังถูกซาตานใช้ด้วยรูปแบบเดียวกันนี้ ธรรมบัญญัติเป็นสิ่งดีพระเจ้าประทานมาเพื่อชี้ให้มนุษย์รู้ว่าอะไรคือบาป ซาตานบิดบทบาทธรรมบัญญัติให้กลายเป็นมาตรวัดชีวิตของผู้เชื่อ พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกตั้งไว้สามารถให้ชีวิตความชอบธรรมก็จะมีได้โดยธรรมบัญญัตินั้นจริง ธรรมบัญญัติไม่ได้ถูกตั้งไว้เพื่อให้ชีวิตแต่นำไปสู่การพึ่งพาพระเยซู เหมือนเรานั่งแท็กซี่ไปสนามหลวงเมื่อถึงที่หมายแล้วเราต้องลงจากแท็กซี่ความล้ำลึกของซาตานคือการไม่ยอมให้เราลงจากแท็กซี่ เมื่อเชื่อในพระเยซูแล้วเราต้องเดินโดยพระวิญญาณ เราไม่ต่อต้านธรรมบัญญัติแต่เราต่อต้านการใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิดบทบาท ถ้าคุณเห็นด้วยช่วยแบ่งปันให้คนของพระเจ้าได้หลุดพ้นจากกับดักนี้